และแล้วเราก็มาพบกันใน อี พี ที่ สาม และใน อี พี นี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูวิธีการเลือกหยวกกล้วยหรือกาบกล้วย เพื่อใช้ในการแทงหยวก ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
โอเคครับ วันนี้จะมาสอนการเลือกต้นกล้วย
ค่ะ
ในการแทงหยวก สายพันธุ์ที่เราใช้คือกล้วยตานี ลักษณะพิเศษ เหนียวทน อ่า เราจะเลือกต้นที่หนุ่มสาวยังไม่มีเครือ สังเกตดูว่าต้นนี้
ไม่มีเครือ
ไม่มีเครือ การตัด ไม่ใช่เลื่อย ตัด
อืม ค่อนข้างรุนแรง
ต้นโคนกับต้นปลาย เราจะกะประมาณว่ามันจะเท่ากัน แล้วเราก็จะตัด ตัดให้ตัวโคนกับตัวปลายเนี่ยเท่ากัน
ตัวโคน
ลักษณะต้นเนี้ย ตัวโคนกับตัวปลายมันจะเท่ากัน ห่างกันนิดนึง เราก็ตัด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 ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งศอกขึ้นมา
หนึ่งศอก
ก็จะตัด
จากดิน
ก็เลือกกับกล้วยที่ขาวนวลไม่ดำครับ เวลาเราเลือกกับกล้วยก็หน้าตาแบบนี้
สวยมาก
ถ้าถ้าดำแบบนู้นเราก็จะไม่เอาครับ ถ้าผิวเสียแบบนี้
จะเอาสีแบบ
อันนี้เอาไหมคะ
อันนี้เอาครับใช้ได้ เพราะว่ามันอยู่ตรงปลาย
ใช้ได้เหรอ
เราจะเน้นดูตรงกลาง
อ๋อ
กลาง
มีเฮาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นการแทงหยวกของนครไทยเฮาค่ะ
ก่อนการทำพิธีการแทงหยวก จะมีการตั้งค่ายเพื่อไหว้ครู โดยมีเครื่องเซ่นไหว้ดังนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการแทงหยวก หนึ่ง มีดแทงหยวก สอง เลื่อย ใช้สำหรับการตัดต้นกล้วยตามขนาดที่ต้องการ สาม มีดพร้าหรือมีดโต้ สี่ ตลับเมตร ใช้วัดขนาดความยาวของต้นกล้วยที่ช่างแทงหยวกต้องการ ห้า ตอก ใช้สำหรับกลัดหยวก ตอกจะทำจากไม้ไผ่สีสุก วัสดุที่ใช้ในการแทงหยวก หนึ่ง หยวกกล้วย สอง กระดาษอังกฤษที่ตัดไว้ใช้สำหรับรองพื้นลาย
แย่ลงไป
โป้นิ้วโป้จะอยู่ตรงข้อ นิ้วชี้อยู่อย่างนี้เหมือนเราจับปากกา
ยังเลยไม้นะ ดูขึ้นดูลงนะ
เวลาเวลาเราแทง
นะ
ดันขึ้นดันลง
เวลาเราแทงเราจะขึ้นดันลง
ดูขึ้นดูลง นะดูมือลงนี่นะมันทางนี้สูง